ก่อนจะไปกินข้าวเช้าที่โรงแรมเราก็มาถ่ายรูปสวยๆ กับสถานที่สวยๆ โรงแรมกระบี่รีสอร์ทกันซะหน่อย ที่พักเขามีสระน้ำสองสระนะสระนี้อยู่บริเวณที่พักเหมาะกันที่จะเล่นน้ำสนุกสนานกัน กลุ่มเพื่อนแล้วก็เด็กๆ ชายหาดอยู่ติดโรงแรมเดินเล่นเล่นน้ำได้แต่วันนี้เศษหอยแมงกะพรุนขึ้นมาเยอะเลยทำให้ไม่สวยเดินเท้าเปล่าต้องระวังพิษแมงกะพรุนและหอยบาดเท้า อาหารโรงแรมก็ทั่วๆไปนะ ที่ต้องมีนะมีไส้กรอกไข่ดาว แล้วก็เราเห็นไข่ออมเล็ตก็สั่งเลยทีนี้ ยืนดูวิธีทำของเขาด้วยเผื่อจะได้เอาไปทำกินที่ครัวกฐิน แม้ว่าที่นี่เขาใส่มันเยอะไปหน่อยนะ ทั้งชีสทั้งเนย เราก็ประยุกต์เอาแล้วกันนะ แล้วก็มาดูอาหาร ทั่วๆไปบ้างอาหารไทย น่าอร่อยทั้งนั้นเลย สลัดผักก็ผักเยอะผลไม้ ยอดนิยม passion fruit แตงโมมะละกอ สิ่งที่ได้สำหรับมื้อเช้าของแม่วันนี้ ก่อนจะออกไปเล่นน้ำก็แค่นี้พอนะ <laughs> เตรียมตัวไปเล่นน้ำที่เกาะต่างๆได้เลย
เราเรากำลังจะลงไปเล่นน้ำกันค่ะไปดำน้ำกัน
ดูถ่ายไว้ยังลืม
นี่ เดี๋ยว เรากำลังจะลงไปเล่นน้ำกันนะคะดูดูชุดเล่นน้ำพร้อมมากเลยค่ะพร้อมมาก
เออดู ดู ดูไม่ได้ไปทำนานะ เออ
ไปกดมัน
เออเราจะไปทะเลเราไม่ได้ไปดำนานะ
พร้อมมากเลยค่ะ อ่า
อ่า ลงเรือนะคะ เดี๋ยวจะลงเรือ
วันนี้จะไปเล่นน้ำค่ะ จะไปดำน้ำพร้อมมากเลยค่ะ
เออพร้อมมากเลย พร้อมมากเลยค่ะ ห่วงยางทั้งสองห่วงนะคะ
ห่วงยาง double เขาเรียก
เออ
double action
เออโอเคไหมคะ สุดยอด
ถึงแล้วเราก็เล่นน้ำกันตามอัธยาศัยแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ทำตามไกด์เลยนะจ๊ะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาเที่ยวถ้ำพระนางกันนะจ๊ะทุกคน ถ้ำพระนางหินงอกหินย้อยเขาสวยมากใหญ่อลังการก็มีประวัติความเป็นมาของพระนางนะจ๊ะทุกคนให้ทุกคนมาขอโชคลาภได้เลย หาดทรายทะเลก็สวยมากๆเลยวิวดีมากๆเลยจ้า ถึงเวลาอาหารเที่ยงอีกแล้วจ้า ซีแซนและตะลองที่หาดไร่เลนี่แหละจ้า ผลไม้ยอดนิยมของเราเห็นไหมเพื่อนๆมีแตงโมกับสับปะรดนะอาหารก็ทั่วๆไปเลยไข่เจียวน้ำพริกกะปิผักสดผัดผักนะคะ แล้วก็มีทอดมันจ้า ไก่ผัดเม็ดมะม่วงแม่ก็แบบนี่เลยข้าวกับพริกน้ำปลาจ้าอันนี้ละอร่อยสุดแล้ว ต้มยำกุ้งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะอันนี้ก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วงอันนี้ที่แม่ได้ก็มีตามนี้เลยแล้วก็ที่เด็ดๆของเขานี่ก็คือขนมจีนนะขนมจีนน้ำยาใต้อร่อยแต่ว่ามันเข้มข้นไปนิดนึงนะมันต้องกินกับผักเยอะๆไงกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นชายหาดจ้าทุกคนไปดูฝรั่งแต่ฝรั่งก็ค่อนข้างจะน้อยๆนิดนึงนะจ๊ะส่วนมากจะเป็นแขกอินเดียนะทุกคนเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปภาพรวมจ้าติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะทุกคนแล้วพบกันใหม่จ้า